หาอะไรทานดีล่ะคะ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ หนาวอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะหาอะไรทำดู วันนี้มี เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว่าเปิ้ลจะทำอะไร ไปดูกันจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะหาอะไรนะคะ ทำสนุกสนุกดีกว่า ได้มาแล้วทุกคน ปลาแซลมอน แล้วก็ ปูอัด เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำอะไร มาแล้วแซลมอน แล้วก็หั่นกันเลย คราวนี้ก็ถึงตา ปูอัด ทำการแกะกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำสองแบบนะคะ อันแรกก็คือจะใส่ วาซาบิ วาซาบิเนี่ยเปิ้ลมีวาซาบิเป็นผง เดี๋ยวเปิ้ลก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึง อืม อื นี่คือ อย่างที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลมาทำอย่างที่สอง อย่างที่สองนี้ก็คือ รสชาติไทยๆค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ บีบมะนาวค่ะ อันนี้เป็นรสชาติไทยๆนะคะ แล้วก็ ใส่งาลงไปค่ะ ง่ายมาก เรียบร้อยค่ะ นี่จะให้ดูที่เปิดฝา เปิดฝาไม่ได้ นี่ เปิดไม่ออก เปิดอย่างนี้ โอ้ ได้ยินเสียงแล้ว เปิดได้ นี่ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามา วางไว้ข้างๆ เอาขิงดองวางไว้ข้างๆ อืม นี่ ขิงดองวางไว้ข้างๆนี้ แล้วมันก็มีนี่ด้วย อะโวคาโด เดี๋ยวจะมาวางเรียงไว้ข้างๆเหมือนกัน นี่ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารวันนี้นะคะ แต่ แต่ทำไงอะ ทานแบบเนี้ย ทานธรรมดา โลกไม่จำใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูว่าทานแบบโลกจำทำยังไง ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะ มา มาชิมกันเลยค่ะ ว่ามันจะอร่อยเด็ดดวงขนาดไหน ชิมแรก ชิ้นแรก ชิมเลย กับอากาศติดลบ ชิม อืม อร่อยค่ะ อุ้ยหล่น อืม อร่อย อร่อยมาก ได้ฟีลด้วย ได้บรรยากาศดีด้วย อืม อร่อยเลย มีขิงด้วย อืม อันนี้จิ้มกับน้ำจิ้ม ที่ใส่มะนาว อืม อร่อยมาก คิดดูว่าบรรยากาศติดลบ ออกมาทานข้างนอก เนาะ คิดดูว่าเราชาวยูทูบเบอร์ทำได้ทุกอย่างค่ะ อืม อร่อย อันนี้เป็นแบบวาซาบิ อืม อร่อย อืม อร่อยดี อันนี้ปูอัด อืม อร่อย ขอบอกเวลามานั่งตรงนี้แล้วมันไม่หนาวอย่างที่คิดนะ อร่อยดีนะ อืม อร่อยทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวประมาณว่าข้างบ้านก็จะมามองอีกว่าฉันทำอะไร <laughs> ข้างบ้านเขานะ เขาเป็นห่วงไง พอเราออกมาทำอะไรทีหนึ่งข้างบ้านก็จะออกมาดูว่าเธอเป็นอะไรอะไรประมาณเนี้ย ไม่ ไม่ได้เป็นอะไร สบายดี อร่อยอ่ะ อืม อร่อยค่ะ อืม โชคดีค่ะ อืม ชื่นใจมาก ชื่นใจ อ๋อ อร่อยค่ะ ฟินมากค่ะ โชคดี โชคดี อืม สดชื่นอะ อืม อืม อร่อยจ้ะทุกคน อร่อยมาก มันได้ฟีลดีอ่ะ อืม อิ่มแล้วแหละ วันนี้นะคะ เปิ้ลก็พามาทำอะไรสนุกๆนะคะ ก็นานๆจะทำอะไรแบบนี้สักทีนะ ก็มาทานแซลมอนกับปูอัดข้างนอกท่ามกลางหิมะนะคะ ก็สนุกดีอร่อยด้วย ก็อย่างที่บอกไงคะว่าทำอะไรบางอย่างให้โลกจำเนาะ อืม เดี๋ยวลองดูดิโลกจะจำไหมนะ วันนี้นะคะ เปิ้ลก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวดูกันรอบหน้าว่าเปิ้ลจะมีอะไรสนุกๆทำนะ ลองดูไปเรื่อยๆ วันนี้รักษาสุขภาพกันนะจ๊ะ กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่เราตั้งใจนะคะ แล้วมันก็จะออกมาดีเองค่ะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮาเด